ตัวเต็มมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ 344 โคตรขี้โกงพลังของลูเซียสโซกติสพลังที่เป็นมากกว่าการฟื้นฟูจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับแบล็คโคลเวอร์นะครับในตอนที่ 344 นะครับผมก็จะเป็นฉบับเต็มแล้วของมังงะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเรื่องมันได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าอยากหาอ่านนะครับก็แอปมังงะพัดที่เดิมนะครับลิงก์เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เปิดตอนมานะครับผมหลังจากที่หยุดไป2สัปดาห์เนาะเปิดตอนมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านลูเซียสนะครับที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่ายังไงร่างกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมและก็เปิดมาเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่มีผ้าพันแผลเต็มตัวเลยนะครับขาแขนเนี่ยคือหายหมดเลยนะครับเหลือแขนซ้ายอยู่ข้างเดียวนะครับซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือมอริสนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตัวของมอริสเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยโดนลูกหลงหลังจากที่เขาเนี่ยเป็นร่างจำแลงนะครับผมหรือว่าร่างสถิตจำแลงกายของลูซิเฟโลที่ยังมีชีวิตอยู่ได้นั้นนะครับผมในตอนนี้เนี่ยก็เพราะตัวของลูเซียสนะครับผมและเขาก็เลยถามไปว่ามีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่านะครับทางด้านตัวของลูเซียสเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกไปนะครับว่าอยากจะช่วยเหลือนายเนี่ยเท่าที่ตัวของฉันในตอนนี้เนี่ยจะทำได้นะครับผมลูเซียสเนี่ยเขาตอบไปแบบนี้และข้างหลังของลูเซียสเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการนะครับผมรักษานะครับน้องของเขาทั้ง3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นดันเต้เซนอนนะครับวานิก้านะครับดูเหมือนว่าจะรักษาอยู่นะครับผมและดูเหมือนว่าจะมีการปฐมพยาบาลอยู่นะดูแล้วสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาดีแล้วนะครับผมหลังจากที่โดนการโจมตีเข้าไปนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าสภาพที่รักษาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยลูเซียสก็เลยเอามือเนี่ยมาแตะที่หน้าอกของมอริสซึ่งพอแตะที่หน้าอกของมอริสนั้นเนี่ยร่างกายของมอริสเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโดยที่มือของเขานะครับที่มันขาดเนี่ยมันก็งอกกลับขึ้นมานะครับคืองอกกลับมาหมดเลยนิ้วเนื้อขาเขอนะครับผมมาจนณตอนนี้เนี่ยคือร่างกายครบ32แล้วเหมือนเดิมนะครับและเขาเนี่ยก็ถึงกับชมเลยนะว่ามันยอดเยี่ยมมากแม้แต่ดวงตาของเขาที่มันบอดนะครับผมมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับที่ไม่เคยมองเห็นเลยเนี่ยก็กลับมามองเห็นได้นะครับผมนี่มันไม่ใช่ระดับที่จะเรียกว่าเป็นเวทมนต์ฟื้นฟูแล้วนะครับผมมันเรียกได้ว่าสร้างร่างกายใหม่ขึ้นมาได้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นเวทมนต์ที่ราวกับพลังของพระเจ้าโดยแท้จริงนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ทำการทดลองได้แล้วดูเหมือนว่ามอริสเนี่ยจะดีใจเป็นอย่างมากซึ่งตัวของลูเซียสเนี่ยเขาก็เลยเอามือเนี่ยมาแตะที่หน้าผากนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดออกไปนะครับว่า ศาสตร์เวทมนต์ของนายกับเวทมนต์ดัดแปลงของนายนั้นเนี่ยช่วยใช้มันให้เต็มที่เพื่อช่วยเหลือความสงบสุขที่แท้จริงของโลกทีเถอะและตัวของมอริสเนี่ยก็เลยได้ตอบรับตกลงไปนะครับว่าแน่นอนได้อยู่แล้วซึ่งดูเหมือนว่านะตอนนั้นเนี่ยมอริสจะโดนล้างสมองแล้วเรียบร้อยนะครับกลับมาที่ซีเตอร์ลินลี่นะครับที่ณเวลานี้เนี่ยลูเซียสเรียกออกมานะครับว่าซีเตอร์ลินลี่ซึ่งตัวของซีเตอร์ลินลี่เนี่ยเขาก็พูดตอบโต้ไปนะครับว่ามีอะไรหรอท่านลูเซียสซึ่งตัวของลูเซียสก็เลยได้อธิบายนะครับว่าอนาคตของประเทศเกาะที่มีชื่อว่าฮิโนคุนิเนี่ยที่อยู่ที่ห่างไกลออกไปเนี่ยดินแดนแห่งนี้เนี่ยเริ่มที่จะสั่นคลอนแล้วอนาคตที่ไม่เข้าทางพวกเราคือตัวตนที่อาจจะคุกคามความสงบสุขของโลกที่ฉันเนี่ยกำลังจะสร้างขึ้นมาได้พาลาดินทุกคนเนี่ยช่วยไปกำจัดอนาคตที่ชั่วร้ายให้หน่อยได้ไหมนะครับหลังจากนั้นก็ตัดมาที่ซิสเตอร์ลินลี่ที่เขาเนี่ยตบปากรับคำไปนะครับและเขาเนี่ยก็ขนกำลังคนมาอย่างที่เราเห็นนะครับว่าขนมา2คนรวมถึงตัวเขาด้วยเนี่ยก็เป็น3คนนะครับซึ่งพอมาปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็มีการคุยกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าท่านลูเซียสเนี่ยจะเคลื่อนไหวไม่ได้นะดังนั้นเรื่องที่เป็นวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้พวกเราเองเนี่ยก็ควรที่จะมาจัดการกันเองนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับสำหรับคนที่มากับตัวของซิสเตอร์ลิลลี่นะเขาได้พูดออกมาว่าจะให้ท่านลูเซียสเนี่ยเสียเวลาสักนิดไม่ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะลงไปสำรวจเมืองนะครับผมซึ่งเขาก็งงนะว่าเมืองนี้เนี่ยมันพิลึกหรือเปล่านะครับอย่างกับเมืองที่ไม่มีคนอยู่มานานนะครับเหมือนกับเมืองร้างเลยก็ว่าได้นะครับผมและเขาก็แงะไปเห็นนะครับผมเหมือนประตูอยู่ประตูหนึ่งกลางทะเลอ่ะและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าคนที่มากับซีเตอร์ลินลี่นะครับเขาจะบอกว่าไอ้นั่นสินะหลังจากที่เขาพูดแบบนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนไอ้ประตูนั้นเนี่ยกระจายออกนะครับเป็นเหมือนน้ำแข็งนะครับและภาพเนี่ยก็จะตัดมาที่อีกคนนึงนะครับที่เราเนี่ยให้ข้อสังเกตไปนะครับว่าน่าจะเป็นบุคคล2บุคคลนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของลาเดสนะครับกับไอคนที่เคยใช้โซ่นะครับที่ออกมาตอนแรกๆที่จะมาแย่งกีมัวของยูโนนะครับผมซึ่งเราให้ความคิดเห็นว่าเป็นใน2คนนั้นเนาะซึ่งไอคนที่มันทำให้ประตูตรงนั้นเนี่ยแตกละเอียดเนี่ยถูกยืนยันมาในตอนนี้แล้วนะครับว่าเป็นฮิสกรีดนะครับผมคือไอคนที่ใช้น้ำแข็งตอนที่แอตตาเนี่ยไปสู้จำได้ไหมครับผมก็คือไปสู้กับแมกนานะครับผมก็คือฮีทกินนะคือคนเดียวกันนะเท่าที่มันมีการเปิดเผยออกมานะครับผมจากในตอนนี้แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่ายูรูนะครับผมซึ่งก็จะไม่ใช่ไอตัวที่เราเคยคาดการณ์กันไว้นะครับพอหลังจากที่ตัดภาพมาที่ยูรูนะครับเขาเนี่ยจะมีการพูดออกมานะครับจากซิสเตอร์ลินลี่นะครับว่ารบกวนหน่อยนะ ยูสนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันก็พูดออกมาเหมือนกันว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาพอหลังจากที่ลุสเนี่ยเขาได้ตบปากรับคำซิสเตอร์ลินลี่ไปแล้วนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านลุสเนี่ยเขาก็จะใช้เวทมนต์สัตว์ป่า Holy Howling นะครับผมซึ่งจะเป็นเสียงหอนแห่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งก็พอหลังจากที่ใช้เวทมนต์นี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าน้ำเนี่ยจะมีแบบว่าเหมือนมีอะไรจะโผล่มา 5 จุดใช่ไหมพอหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นมังกร 5 หัวโผล่ขึ้นมานะครับพอโผล่ขึ้นมาปุ๊บซิสเตอร์ลินลี่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาเลยนะครับว่ามาใช้พลังแห่งมังกรชั่วร้ายโอ้ไม่สิฉันพูดผิดไปหน่อยมังกรศักดิ์สิทธิ์มาทำให้ตัวของฮิโนคุนินี้เนี่ยกลายเป็นรากฐานแห่งความสงบสุขของโลกที่ท่านลูเซียสเนี่ยกำลังจะสร้างขึ้นกันเถอะพวกเราเหล่าพาลาดินหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าพวกกลุ่ม7ริวเซนเนี่ยจะโผล่ออกมานะครับพอโผล่มาปุ๊บก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าไม่นึกเลยนะว่าจะต้องมาเผชิญหน้ากับมังกร5เสียนในตำนานนี่นะและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับผมโดยพูดขึ้นมานะครับว่าตราบใดที่ยังมีพวกเราอยู่เนี่ยจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องฮิโนคุนินี้เป็นเด็ดขาดนะครับซึ่งคนที่มาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับจะมีอิจิกะนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านไดซาเอมอนนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านตัวของโคมารินะครับและก็จะมีอีกคนหนึ่งนั่นก็คือโจโซนั่นเองนะครับผมหลังจากที่พวกเขาทั้ง5คนเนี่ยออกมาเพื่อที่จะพูดถึงเจตนารมณ์ของพวกเขาแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะตัดมาที่มังกรนะครับที่อยู่แสนห่างไกลเนี่ยกำลังแบบว่าส่งเสียงคำรามไปทั่วฮิโนคุนินี้เลยซึ่งพอตัดมาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของแอตตาเราที่นะตอนนี้เนี่ยลงไปขมำอยู่กับพื้นนะครับแล้วก็ได้มีเสียงคนพูดออกมานะครับว่าเฮ้เฮ้แค่นั้นเองงั้นเหรอไอ้หนูซึ่งหลังจากที่เสียงนั้นโผล่ขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาเป็นชาย2คนนะครับคนหนึ่งเนี่ยก็จะดีดกีตาร์อยู่ทางด้านหลังนะครับผมมันไม่ได้เรียกกีตาร์หรอกมันเรียกว่าชามิเซนหรือเปล่าอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจถ้าผิดต้องขออภัยด้วยซึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้นะครับผมและอีกคนนึงเนี่ยก็มีอารมณ์ห้าวๆเหมือนที่เราเนี่ยเคยพูดไปในอัปเดตเลยซึ่งเขาเนี่ยได้พูดออกมานะครับว่าฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม7ริวเซนเลยนะอุตส่าห์มาเป็นคู่ซ้อมให้ทั้งทีเนี่ยตั้งใจสู้หน่อยสิวะจะกระตือรือร้นหรือทรหดอะไรยังไงก็ช่างเถอะขอดูฝีมือหน่อยก็แล้วกันนะไอ้หนูต่างแดนหลังจากที่ตัวของผู้ชายคนนี้พูดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็จบไปนะครับคิดว่า2คนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่ม7ริวเซนนะครับผมโดยเฉพาะไอ้คนที่มันบอกว่ามันแข็งแกร่งที่สุดใน7ริวเซนเนี่ยน่าจะใช่และแต่คนหลังเนี่ยก็ยังมีความก้ำกึ่งว่าจะใช่หรือไม่ใช่แต่คิดว่าไม่น่าเหลือหรอกเพราะว่าตัวของริวโดเนี่ยให้กลุ่ม7ริวเซนคอยฝึกแอตตานะครับก็แอตตาเนี่ยเคยฝึกมาเกือบหมดทุกคนแล้วนะครับยกเว้นผู้หญิงที่โผล่มาพร้อมกับอิจิกะเนี่ยยังไม่เคยนะครับแล้วก็ไอ้2คนนี้ก็ยังไม่เคยนะครับเพิ่งจะ มาฝึกในตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูกันว่า3คนที่โผล่มาตอนหลังนี้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งกว่า4คนที่โผล่มาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแต่จะพูดก็พูดเถอะนะครับผมไอ้3คนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นพลังที่แท้จริงเหมือนอิจิกะนะครับไม่ว่าจะเป็นโจโซหรือว่าไดไซมอนหรือว่าโคมาริก็แล้วแต่นะครับต้องรอดูกันว่ามันจะเก่งพอๆกับอิจิกะหรือว่าจะด้อยกว่าหรือว่าจะมากกว่ากันแน่นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ